บุญที่ มีอานิสงส์มากก็คือบุญงานบวช เพราะการบวชเนี่ย ถือว่าเปลี่ยน มนุษย์ธรรมดาให้เป็นมนุษย์ที่มีคุณธรรมว่าอย่างนั้นเถอะ คือสร้างคนให้คนเป็นคนดีนั่นแหละการบวชฉะนั้น ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจึงเปิดโอกาสให้ผู้มีความประสงค์จะบวช ทางวัดก็จะทำการบวชให้ฟรีนะทางวัดจะทำการบวชให้ฟรีทุกกึ่งเดือนของทุกเดือนนะ ถ้าใครมีความประสงค์อยากจะบวช ติดต่อนะ ติดต่อมาทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุได้ตลอดเวลานะได้ตลอดเวลา เพราะ นี่คือการสร้างความเป็นมงคลให้แก่ท่านทั้งหลาย ในปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขด้วยกันทุกท่านขอเจริญพร